สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนะคะ
จีขวดแต่ไปซีมือต่างด้วย
วันนี้นะคะ yasothara อยู่ที่บ้านนะคะท่านผู้ชม yasothara อยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะก็ มีเมนูนะคะเรียกว่าไข่มดแดงเดือน 5นะคะ เป็นไข่มดแดงฤดูแรกของฝนตก ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะคะเกิดฝนตกนะคะ เมื่อตะกี้นะคะได้ทำการปลูกต้นไม้นะคะอยู่หน้าบ้านนะคะ เพื่อประดับร้านค้านะคะของพี่สาวกับคุณแม่นะคะ ร้านแก้วตาฟู้ดนะคะ ซึ่งเมื่อตะกี้ก็มี ชาวบ้านนะคะได้มาขายนะคะ ไข่มดแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไข่มดแดงกันว่าไข่มดแดงเนี่ยนะคะจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ชุมชนเขาก็จะใส่เป็นใบตองแบบนี้มานะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่คือไข่มดแดงค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นไข่มดแดงนะคะ
แกงปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดง ถูก
เราไม่ใส่ตัวนี้ก่อนเหรอ
มาใส่ตัวนี้
ใส่ตัวนี้เลยใช่ไหม
จะทำกับข้าวนี่เอาไว้สาม
โอเคตอนนี้เราก็จะทำเมนูวันนี้นะคะ ที่ให้คุณแม่ได้ทำเมนูให้ทานนะคะ เป็นไข่มดแดงแรกของเดือนเมษายนนะคะ
สวรรค์ที่เขาเคยว่า อยากกินยำไข่มดแด
ยำไข่มดแดงเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
ง
นี่เขาเอามาขายนะคะท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นอาหารที่เป็นอาหารป่าที่หายากมาก เพราะว่าถามเขาว่าเอาสัก3ห่อดีไหม
เอา
3ห่อเถอะนะ
ไปตอนเย็นอีกมั้ง
ตอนเย็นเราตอนเย็นหนูก็ยังไม่ได้ไปเนาะเอากินแต่ตอนนี้ก่อนใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะนะคะ
เอาใส่ตู้เย็นไหม
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาออกไปแหย่ตั้งแต่8โมงเช้า
ตอนเย็น
กลับมาก็เกือบบ่าย 2บ่าย 3กว่าจะได้มาขาย เป็นของที่หายากมากนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเฉพาะ แล้วเขาจะต้องเดินทางแบบไกลมากกว่าเขาจะไปดูตามต้นไม้ต้องไปแหย่ต้องไปอะไร มาก็ต้องเอามาล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาเดินขายนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าในครอบครัวของเขาก็จะได้กินแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าชาวชนบทเราก็ไม่มีงานเนาะไม่มีงานประจำ ไม่มีเงินเดือน นะคะ อะไรก็ตามที่จะพอแลกเกลือแลกข้าวแลกน้ำเพื่อให้ ชีวิตแล้วก็ครอบครัวของตัวเองอยู่รอดไปได้ก็ต้องทำก่อน ดังนั้นก็เลยเกิดนะคะ อาชีพใหม่เช่นนี้เกิดขึ้นนะคะ ในชุมชนก็ถือว่าเป็นความปกติของชุมชนที่จะต้องดิ้นรนนะคะในการหาอาหารนะคะในการประทังชีวิตของตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นไข่มดแดงเนี่ยโดยส่วนมากแล้วมักไม่ค่อยมีคนซื้อ เพราะว่ามีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงและก็แพงมาก แต่ก็ถือว่าเป็นอาหารที่หมู่คนเนี่ยชอบ เพราะว่าไข่มดแดงเนี่ยเป็น ที่มาของโปรตีนสูง แล้วก็เป็นอาหารอร่อย แล้วก็เป็นของที่หาได้ยาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะแพง วันนี้อาจารย์เหมาหมดเลยนะคะ เหมาแม่ค้าหมดเลย แล้วก็ให้ค่าเดินของแม่ค้าด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเดินมากว่าเขาจะขายได้อะไรได้เนี่ยยากลำบากเนาะ เราก็คิดเห็นสมัยเราแต่ก่อนนะ สมัยที่อาจารย์แต่ก่อนนะคะ ที่ยังเด็กๆอยู่ไปหาซ้อนกบซ้อนเขียดนะคะ ไปหาขุดแมงจุดจงจุดจีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ กว่าจะได้มาเนาะ กว่าจะได้มาแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง กว่าจะได้มาทำป่นทำอ่อม ทำตำป่นตำอะไร แล้วก็พาครอบครัวกินกันเนี่ย ลำบากมากเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ของเล่นและไม่ใช่ของง่าย กว่าจะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวัน ปากท้องคนก็หิวเนาะ ค่ะ หาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ เพราะว่าชีวิตของคนมันก็อยู่ได้ด้วยอาหาร แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสิ่งอื่นๆ มากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะ ดังนั้นทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปของไข่มดแดงเดือน 5 นะคะ อาหารเมนูพื้นบ้านที่หายากที่สุดในโลกแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเริ่มจะหาไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือไข่มดแดงเหลือไว้อีก 3 ห่อเอาไว้ทานตอนเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้อาจารย์ตอนเย็นอาจารย์จะเดินทางกลับไปที่เมือง แล้วก็คุณแม่ก็จะทำเมนูให้ทานอีกนั่นเองนะคะ ก็เหลืออยู่แค่ 3 ห่อ คุณแม่ทำไป 2 ห่อนะ ท่านอาจจะกำลังต้มหรือกำลังจะยำอะไรให้เราทานนะคะท่านผู้ชม ของหายากค่ะ สวัสดีค่ะ